นะนั่นมันสัตว์อสูรช่วยช่วยด้วย ทุกคนวิ่งเร็ว ชื่อของฉันคือเย่ฉิง ฉันคือนักเก็บขยะในหุบเหว เลเวลศูนย์ เพราะว่าฉันทำ damage ใส่สัตว์อสูรไม่ได้ คุณทำความเสียหายศูนย์ damage ต่อหมาป่าวิญญาณ ฉันเอาชีวิตรอดได้เพียงการเก็บขยะที่ถูกทิ้งไว้ในหุบเหวด้วยอาชีพนักเก็บขยะของฉัน ซึ่งเลเวลศูนย์ของฉันนั้นถูกจัดว่าเป็นภาระของสังคม คนไร้ประโยชน์ ขยะ เฮ้อเข้ามาสิเว้ย จะบอกว่าชีวิตฉันเป็นแค่ขยะชิ้นหนึ่งก็ไม่ผิด แต่ว่าฉันน่ะ จะไม่มีวันยอมตายอย่างขยะหรอก คุณทำความเสียหาย critical ต่อหมาป่าวิญญาณ ความเสียหายที่หมาป่าวิญญาณได้รับ หนึ่ง damage เมืองจี ประตูหุบเหว rank สี่ ชื่อของฉันคือ เย่ฉิง เป็นนักเก็บขยะในหุบเหว งานของฉันคือการรีไซเคิลและหาขยะที่ถูกทิ้งไว้หลังจากผู้ที่เปลี่ยนอาชีพแล้วต่อสู้เสร็จ เพราะบุคคลระดับสูงไม่อยากให้ทรัพยากรในหุบเหวรั่วไหลสู่สังคมของคนธรรมดา แต่ยังไงก็ตามที่ฉันถืออยู่ก็คือคริสตัล rank สี่ แค่เม็ดเดียวก็มีค่ามากกว่า ห้าหมื่น หยวนแล้ว นี่ไอ้หนู พวกเราจะคำนวณรางวัลจากหุบเหวนี้อย่างละเอียด อย่าแม้แต่คิดว่าจะซ่อนคริสตัลไปสักเม็ดล่ะ ไม่งั้นจะโดนปรับแถมจะอยู่ในคุกเข้าใจไหม ไม่ต้องห่วงครับบอส ผมทำงานนี้มาหลายปีแล้ว ผมรู้กฎดีครับ งานของนักเก็บขยะในหุบเหวนั้น ส่วนใหญ่จะถูกทำโดยคนที่มีเลเวลศูนย์ ถ้าแนวหน้าของการต่อสู้ตรวจสอบพื้นที่ไม่ดี แล้วมีสัตว์อสูรเหลือรอด ก็จะทำให้ player เลเวลศูนย์ตกอยู่ในอันตราย จะบอกว่างานนี้ทำด้วยชีวิตเป็นเดิมพันก็ไม่แปลก เงินที่ได้เบื้องต้นหลังจากกลับมาจากหุบเหวหนึ่งรอบ จะได้ สามร้อย หยวน และก็จะได้เงินประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าขยะที่เก็บได้ในรอบนั้นๆ ซึ่งได้ประมาณ หกร้อย หยวน และหลังจากหักภาษีบริษัท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ หยวน เฮ้อ ยังเหลือหนี้ที่ต้องเคลียร์อีก หกแสนเจ็ดหมื่น หยวน ฉันต้องพยายามให้มากกว่านี้แล้ว นี่ไอ้หนูแซ่เย่ ฉันมีงานใหญ่อยู่และค่าคอมมิชชั่น หลังจบงาน สามพัน หยวนสนใจไหม สามพัน หยวนสูงขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่ใช่ว่านายต้องการเงินหรอกเหรอ ถ้าอยากได้งานก็รีบตามมาซะเดี๋ยวนี้ ผม ผมจะทำครับ ห้างสรรพสินค้าเฉินเฟิง นั่นมันเป็นหุบเหวที่ออกขาวไม่ใช่เหรอ เห็นว่ามันเป็นแรงเอด้วยนะ ไม่แปลกใจเลยที่ได้เงินเยอะ ฉันได้ยินมาว่าคนงานเก่าเข้าไปไม่ได้กลับมาด้วยนะ เออ มีสัญญาเพิ่มเติมไหม
เป็นไปได้
เพราะงานนี้นอกจากทำความสะอาดแล้ว ก็ต้องเก็บกู้อุปกรณ์ของทีมที่แล้วที่เข้าไปด้านในด้วย นายทุนพวกนี้นี่มันโหดเหี้ยมไม่สนใจพวกเราจริงๆเลย ใครกันที่ปล่อยให้นายทุนพวกนี้เป็นผู้คุมการมีอยู่ของหุบเหวกันนะ การพัฒนาธุรกิจ เมื่อสิบปีที่แล้ว ประตูหุบเหวได้เปิดขึ้นจากรอยแยกมิติ และสิ่งมีชีวิตจากหุบเหวก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้ามนุษย์ มีเพียงผู้ที่เปลี่ยนอาชีพแล้วเท่านั้น ที่มีความสามารถทำความเสียหายกับสิ่งมีชีวิตในหุบเหวได้ และเมื่อสัตว์อสูรได้ตายลง ก็มีคนค้นพบว่าคริสตัลเวทมนต์ไม่ใช่ของอย่างเดียวที่ drop ในหุบเหว แต่ก็ยังมีอาวุธลึกลับมากมาย อยู่อีกด้วย นอกจากนี้และก็มีการค้นพบทวีปใหม่ และมนุษยชาติก็ได้เริ่มเข้าสู่ช่วงกำลังพัฒนา มีองค์กรมากมายได้ล้มละลายและกองทุนสังคม ก็ได้ถูกใช้เพื่อสนับสนุนในการทำตลาดใหม่
ขอโทษด้วยนะ
อุตสาหกรรมหุบเหวไม่รับ
พวกเรา
player level ศูนย์เนี่ย นี่โรงพยาบาลนะ ไม่ใช่องค์กรจิตอาสา ถ้านายไม่สามารถจ่ายได้ ก็พาน้องสาวของนายออกไปจากที่นี่ซะ เออขอโทษครับ ขอเวลาอีกสองสามวันเถอะนะครับ เฮ้ย เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ค่าเช่าไม่ได้จ่ายมาสองเดือนแล้วนะ ออกไปซะ แต่เราไม่ต้องการคนแบบนาย
ไม่จำเป็น
ไสหัวไปไอ้ขยะ สถานการณ์การจ้างงานกลายเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับคนเลเวลศูนย์อย่างมาก คนเหล่านี้กลายเป็นคนไร้ค่าในสังคมทันที หนุ่มน้อย อยากได้เงินหรือเปล่า และหลักประกันที่มีค่าที่สุดของนายตอนนี้ คือ อวัยวะของนาย ฮ่า โอ้ และฉันก็ได้ยินว่ามีคนกู้นอกระบบมาหนึ่งล้าน และก็เสียทุกอย่างไปเพราะไปเล่นหุ้น และถ้าตอนนี้เขาหาเงินคืนไม่ได้ เขาก็ต้องจ่ายไปด้วยไตของเขาล่ะ แถมดูเหมือนว่าเขาจะมีค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลที่ต้องจ่ายให้น้องสาวเขาอีก คนแบบนั้นจะตายเพราะแบกรับภาระมากเกินไป ชีวิตแบบนั้นน่ะมันน่ากลัวที่สุดเลย พวกนายจะช้าเกินไปแล้ว ก็ขอโทษครับ
เร็วๆหน่อย ในดันเจี้ยนน่ะ
ฉันไม่รับผิดชอบนะ ถ้าเกิดช้าแบบเนี้ย เร็วเข้า รอบนี้เราจะต้องทำงานให้หนักเพื่อหาเงินให้ได้เยอะๆ และกลับมาใช้ชีวิตให้ได้ เมืองใต้ดินห้างสรรพสินค้าเฉินเฟิง หุบเขาแลงบี นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาในหุบเหวแลงบี เราเชิญ
แม่งเอ้ย สัตว์อสูรโผล่มาทันทีเลยงั้นเหรอ ฮัม เป็นแค่กลุ่มหมาป่าวิญญาณระดับหนึ่งดาวเอง อย่าลดการป้องกันลง พวกสัตว์อสูรมันลอบโจมตีจากทุกมุม ตรงไหนก็ได้ จุดหมายของเราเนะ่ยอยู่ที่ไหน ชั้นห้า ไม่รู้ว่ามันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่านะ แต่ขนาดชั้นที่หนึ่ง มันขยายเพิ่มขึ้นจากของจริงประมาณห้าเท่าเลยนะ นี่คือโลกเสมือนจริงที่ถูกสร้างขึ้นจากหุบเหว ไม่แปลกหรอกที่ขนาดของมันจะแตกต่างจากเดิมนะ แล้วไอ้กลุ่มที่แล้วมันไปตายที่ไหนกัน นี่พวกนักเก็บขยะไปตามหาซากศพซะ อย่ามัวแต่เดินตามต้อยๆ
ไอ้พวกเลเวลศูนย์นี่มันขยะจริง
ฮะ
ๆ แกเอาตาของแกมองไปที่ไหนกันวะ
ขอโทษครับ
โดนไอ้ขยะมาชนแบบนี้ มันรู้สึกขยะแขยงชะมัดเลยวะ
เฮ้ย เราเฉิน อย่ามัวเสียเวลา เรามีภารกิจอยู่นะ
ชิ ขยะก็อยู่ส่วนขยะ อยู่ให้ห่างจากฉันไว้ล่ะ
ก็พวกที่ทำมันเก่ง แต่กับคนอ่อนแอ
นี่คือทีมมืออาชีพเลยเหรอ ยังไงนะ
ภาระสังคม คนไร้ประโยชน์ ขยะ นี่คือชื่อที่สังคมเรียกตั้งให้กับคนที่มีเลเวลศูนย์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขายังไม่รู้ ค่าประสบการณ์ของคุณอยู่ที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งร้อย คุณกำลังจะไปถึงเลเวลต่อไป เลเวลหนึ่ง